สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่บ้านไร่นอกนะครับตำบลบ้านลาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้ผมมา ชมคอกวัวอีกคอกหนึ่งที่ เป็นวัวสาย เขาเรียกวัวสายประกวดแล้วก็วัวสายเทียมเกวียนเทียมไถสวยงามเนาะนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านใหญ่ตัวนี้คือใหญ่นะครับ อีกท่าน
น้องชายครับ
น้องชายชื่ออะไรครับ
ชื่อเจกครับ
ชื่อเจกอีกท่าน
โสภิตาแซ่โอค่ะ
ชื่อเล่น
น้องปูค่ะ
น้องโป
ค่ะ
ซึ่งเป็นแฟนของใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ ต้องทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านด้วยที่กรุณาให้โอกาสทางช่องมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับ วัวเทียมไถ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกที่ผมได้มาทำการถ่ายทำนะครับซึ่งทางช่องต้องขอบคุณมากด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยคงต้องคุยความเป็นมาก่อนว่า มันเกี่ยวข้องยังไงถึงมา มีการ มีวัวเทียมไถมีวัวสายประกวดอะไรพวกนี้อยากให้ทาง ให้ใหญ่เล่าให้ฟังก่อน
วัดความเป็นมาก็
เป็นยังไง
เล่นตั้งเด็กๆครับ
อืม
ความชอบ
เล่นแต่เด็กๆเลยคิดแล้วก็ ตอนนั้น
เล่นมาเล็ก
มีวัวเยอะไหมบ้านที่บ้านวัวสายพวกเนี้ย
แล้วก็ไม่เยอะแล้วคือเก็บมาเรื่อยเรื่อยๆครับ
คือเก็บมาเรื่อย แล้วตอนโน้น ทางโทษนะทางพ่อเล่นไหม
ทางพ่อ
อืม
พ่อเมื่อก่อนพ่อก็เล่นโบราณอยู่
เล่นวัวลาน
ครับ
เล่นวัวลานเราเล่นวัวลานด้วยไหม
โบราณที่แรกก็เล่นอยู่
พอเล่นอยู่
ใช่แล้วก็มาหยุด
หยุดนานจ้ะ
หยุดมา4-5 ปีแล้ว
อืมแล้วทำไมหยุด
โบราณสมัยนี้พอเล่นมันใช้ตังค์เยอะ
อ๋อจะต้องใช้เงินใช้อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่
อ๋อก็เลยเปลี่ยนเป็นแนวมาเป็นวัวสาย ประกวดแล้วก็วัว
มาสายประกวด หัวเทียม
เทียมมีเทียมเกวียน มีเทียมเกวียนได้ไหม
เทียมเกวียนตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่น
คือจะเทียมไถเนาะเทียมไถตามงานนะ
เทียมไทยเป็นหลัก ทำงานครับ
อืมแล้วตอนโน้นที่เล่นวัวเทียมเกวียนเทียมไถนี่ เล่นตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
โอ้โหเล่นแต่เด็กๆเออ
เล่นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
น่าจะ
เล่นเด็กๆเลย
ป.6 หรือมั้ง
เหรอ
เออ
ป.6
ห้าหก
ก็คือจับวัวแล้วว่าไงจับวัวเข้าไถเข้าอะไรพวกนี้ละ
ใช่จับวัว ใช่ใช่
เอาวัวเทียม
เพราะเมื่อก่อนตา
อ๋อ
บำรุง
ตาเขาเล่นอยู่
สืบทอดมาจากตา
อ๋อตานี่เล่นก่อน
ใช่ครับตาเล่นก่อน
อืมแล้ว
ตา เขาเป็นสายวัวมาก่อนเล่นวัวลานอะไรเงี้ยสมัยเก่า
อืม อืม
แล้วก็ผมก็ไปนอนอยู่นั่นกินนอนอยู่นั่นอยู่บ้านตาแล้วก็เล่นวัวลานอยู่กับเขา
อืม อืม อ๋อ อืมตอนแรกตาได้เล่นโบราณด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วสายวัวเทียมไถได้เล่นไหม
สายวัวไถเขาไม่เล่นแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไถนามาก่อน เขาเป็นคนเก่าเลยอะ
อ๋อ อื
ฝึกวัวไถนาอะไรเงี้ยผมก็ได้รับจากเขานั่นแหละได้รับอิทธิพลของเขานั่นแหละ
ม อืม อืม
เพราะว่าเอาวัวมาฝึกนะก็ไปฝึกที่บ้านเขา
อืม อ๋อ
ครับแล้วก็เขาก็บอกว่าเอ้าตรงนี้จับตรงนู้น ดึงเชือกตี วัวถึงจะไปเนี่ยเขาเป็นคนสอนทุกอย่าง
อืม อ๋อสอนทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋องั้นเอาลูกชายก็ต้องไปสอนพ่อมันทั้งหมดอ่ะทุกคนอะเวลาสอนนะ
ใช่
อ๋อแล้ว
ส่วนมากจะสืบทอดมาจากตาทั้งหมด
อืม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 แล้วตอนนั้น มีวัวเยอะไหมตอนที่เริ่มเล่นกันที่ตอนสมัยตาสมัยนู้นมีวัวเทียมไถเทียมอะไรพวกนี้เยอะไหม
ตอน ตอนนั้น ตอนนั้นก็เยอะอยู่ครับเพราะว่าเขาไม่ ได้แบบสมัยนี้สมัยนี้ถ้าวัวลานจะเยอะ
อืมใช่
วัวลานเยอะแล้วก็เทียมไถเนี่ยจะ เทียมไถตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้ว มันจะทรุดไปพักหนึ่ง
อ๋อก็คือความนิยมเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าใช่
อันนี้
มันมีลดลงไปนิดนึง
ใช่ตรงนี้
ใช่ครับมันมีลดลงไปนิดหนึ่ง
อ๋อ แล้วมันเริ่มมีความนิยมกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ มันก็ตั้งแต่ที่แรกแหละครับแต่ว่าสมัยเนี้ยเขาจะ เด็กๆรุ่นหลังไปเห็นปุ๊บเฮ้ย สวย เขาทำไงนะศึกษาไปเรื่อยๆ
อืม
ก็อนุรักษ์จากศึกษาของเขาต่อมาเรื่อยๆจากคนใหญ่ๆ ของเขานั่นแหละ
อืม อืมอืม แล้วมันเริ่มมานิยมกันจริงๆกี่ปีที่แล้ว
โอ้หลายปีแล้วครับต้องก็ตั้งแต่พระนครคีรีอ่ะ ทุกปี
อ๋อที่มีจัด
จะมี
ปี
งานพระนครคีรีเออใช่
อ่าใช่ครับ
ใช่
ทุกทุกทุกปีมันจะมีอยู่
ใช่ใช่ เออ อืม
อ่าคืนแรกวัวเทียมไถคืนสองวัวประกวดคืนสามวัวลานแต่ว่าวัวลานนี่จะมีทุกปี
อื
ของพระนครคีรีอะ
ม
พอโควิดมาปุ๊บหยุด
อืมอืม
ไม่ได้จัด
อืมอืมอืมเออแล้ววัวเทียมไถเนี่ย เมื่อกี้พูดเรื่องการฝึกใช่ไหมพูดเรื่องการฝึกนี่เราเริ่มฝึกตั้งแต่ ลูกวัวอายุเท่าไหร่
เมื่อก่อนที่เล่นทีแรก
อืม
ฝึกวัวรุ่น
ฝึกวัยรุ่น
รุ่นเนี้ยรุ่นลูกสโมนอะไรเงี้ย
ประประมาณก็ 3-4 ขวบเนาะ
วัวพูดง่ายๆว่าวัวลานเล็กอ่ะ
อ๋อเวลาเล่นรุ่นเล็กกันนะ
ใช่ใช่ครับ
อะไรเล็ก
อืม
วัวลานเล็กอ่ะแล้วก็ฝึกพอฝึกเสร็จปุ๊บ มันก็มีพิษสงอะไรของมันตามของวัวนะครับแล้วก็เราก็ฝึกไปเรื่อยๆทุกวัน
อืม อืม อืม
ตีจนวัวเป็นข้งเป็นไข้
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝึกจริงครับ
ใช่
โอ้
ถ้าบางตัวฝึกยากครับ
ฝึกอ๋อมันดื้อใช่ไหม
ใช่มันดื้อ
ใช่บางตัวดื้อ
ฝึกยาก
อืม ผมคิดว่าถ้าฝึกไม่ได้แล้วเราไม่เปลี่ยนตัวใหม่เหรอหรือยังไง
ตอนนั้น
มันมีเปลี่ยนไหมถ้าไม่ได้แล้วเปลี่ยนตัวใหม่ไม่เอา
มัน ถ้าสมัยนี้เปลี่ยนครับแต่สมัยนั้นน่ะเงินมันไม่เฟ้อเหมือนสมัยนี้
อืม
มันตามยุคตามสมัย
คือเรามีแค่ไหนเราก็ฝึกเอาให้เอาจนได้อะ
ใช่ฝึกเอาแค่ไหนเอาตัวนั้นได้
ใช่ใช่ครับ
เออเพราะว่าบางที่ผมทราบมาบางครั้งเนี่ย ถ้าฝึกไม่ได้จะออกเลยใช่ไหมทุกวันเนี้ยจะไม่ออกเลย
ใช่ครับถ้าสมัยนี้ออกเลย
ออกเลยใช่ไหมไม่เอาเลย
ขายเนื้อไปเลย
เออ
ถ้าสมัยเนี้ย แต่ถ้าสมัยก่อนปุ๊บ
อืม
ฝึกจนให้วัวให้ได้
อ
เมื่อก่อนผืมมีอยู่ตัวหนึ่ง
ม อืม
ชื่อลูกเก้งลูกเก้งตัวนั้นจับกระพายก็ไม่เป็น
อืม
ผมก็มาฝึก
อืม
จนจับสะพายไปล้มลุกคลุกคลาน
โง่
แล้วก็ตาเขาว่าเอ้ย มันมีแววว่าตัวนี้น่าเทียม
อืมอืม
ผมก็เลยเอามาฝึกสองคนพี่ชายผม
อืมอืม
ฝึกล้างหน้าล้างท้ายยุ่งไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ตาเขาก็สอนบ้างอะไรบ้าง
อืมอืม
พอฝึกจับสะพายเป็นปุ๊บเอามาใส่แอกลองแอกเปล่าก่อน
ครับครับ
แอกเปล่าก่อนแล้วก็ ฝึกเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกเช้า
ครับครับครับ
แล้ววันไหนหยุดก็ตอนเย็นบ้างอะไรบ้างทุกวัน จนวัวมันนิ่งพอวัวนิ่งปุ๊บเริ่มเอาไถใส่
อืม อืม
พอไถใส่ปุ๊บทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ ดึงเชือก
อืม
หรือกวดเชือกไล่เชือก
อ่า
สมมติว่าเราจะให้มันเป็นวงใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็ปักทำลู่
อ่า
ใช้ไม้ไผ่แล้วก็เอาถุงผูก
อืม อืม
ทำลู่แล้วก็ อีกคนหนึ่ง จูงหน้าก่อนเอาเชือกผูกข้างหน้าแล้วก็จูงหน้าเดิน
ครับครับ อืมอืม
ก็ไล่คนก็ข้างหลังจึงจับหางยาง
อ่า
ตัวไหนไม่ไปก็ตี
โอ้
ครับ
การฝึกก็เริ่มประมาณนี้
ประมาณนี้
แล้ว เราฝึกเราใช้เวลานานไหมกว่ามาถึงระยะเวลากว่าที่เขา
อ่า
จะเริ่มเข้าที่อะไรพวกเนี้ย
ถ้าสมัยก่อนวัวสมัยก่อนนานครับเพราะว่ามันพิเรน
นานไหม อืม
มันก็อยู่ที่นิสัยของวัวด้วย
เออ
ใช่นิสัยของวัว
บางตัวก็ ไวใช่
ไวใช่ไหม
อย่างคู่เล็กไอ้คู่ด่างผมเนี่ย
เออ
อ่า
2 อาทิตย์เป็นเลย
เออดูที่เราไปฝึกที่ไปเห็นที่สนามตัวนั้นน่ะดูนิ่งมากเลยเนาะ
ใช่คู่ดัง ใช่
เออนิ่ง
ผมฝึกแอกเปล่าแค่
เขาไม่ดื้อเลย
2 วันไอ้คู่เล็กนะ
เออ
แล้วก็มาใส่ไอ้กระล้อ
งานแรกที่ไปเจอที่ออกไล่ส้มนะครับ
เออนั่นแหละ
อ่าเพิ่งฝึกได้2 วันนี้ออกไล่ส้ม
เออเนี่ยเออรู้สึกใช้ได้เลยเนาะ
อ่า อ่า
อืม
อยู่ที่นิสัยวัว
เออข้ามผมข้ามไปนิดหนึ่ง วัวที่เอามาฝึกเนี่ย เราได้มาจากไหนหมายถึงเป็นลูกไปหาแม่หรือไปหายังไงมาถึงได้
อันนี้ซื้อเห็นใช่ซื้อทั่วไป
ซื้อทั่วไปเลยใช่ไหม
ซื้อทั่วไป
เห็นแบบเห็นแบบทีวี
ไป ตามบ้านใช่ไหม
ใช่ซื้อตามบ้าน
ใช่ใช่
อืมเพราะ
ดูในเฟซบ้างอะไรบ้าง
มันไม่เหมือนวัวลานวัวลานต้องไปดูตามสนามซ้อมนะแต่นี่วัวตัวนี้เราไปดูตามบ้านเลย
ใช่ ดูตามบ้านเขาลงเฟซขายบ้างอะไรบ้างเราเห็นเนี่ยไอ้ตัวนี้แบบมันเข้าท่าวะ
ตามบ้าน
อืม
ด่างสีใช้ได้ไปดู
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเลยขอให้
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่
ถูกตาเรา
ใช่มัน
ใช่
ถูกเอามาถูกสีถูกอะไรที่เข้าคู่กันได้ก็ไปหาซื้อมา
ถูกตา ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ไอเราไม่สำคัญไม่
ไม่เกี่ยวแล้วพวกนี้นะพวกนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วเนาะ
ไม่ใช่เราวิ่ง
แล้วเราต้องดูลักษณะยังไงมั่งที่จะเอาว่าเอาตัวนี้ถูกตาแล้ว ต้องไปซื้อมาละอะไรลักษณะที่ต้องเอามา
หนึ่งสีและ
เอามา สี
สีต้องให้ได้กัน
สีต้องได้กัน
อ่าสองการเดิน
การเดิน
ครับว่าวัวตัวนี้มัน มันเดินแล้วมันจะถี่ไหมหรือว่าหยาบไหม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ขับลองขับเชือก
อืม
ลองขับเชือกถ้าขับปุ๊บบาลอยแสดงว่าตัวนี้ใช้ได้เอามาเทียมได้
อืม อืม
ถ้าตัวไหนขับปุ๊บแล้วหัวทิ่มดินแสดงว่า
ขับเชือกหมายถึงเราเอาผูกเชือกแล้วถ้าหัวก็เชิดเนี่ยถือว่าใช้ได้แ
อ่าใช่ครับ
จะได้
ต่ว่าเอาใส่เชือกแล้วก็หัวก็มุดอย่างเงี้ยไม่ได้ละ
ไม่ได้ส่วนมากจะไม่
ไม่ได้
อ๋อ
เล่นแบบนั้นครับ
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะดู
มันจะไม่สวยเวลาเดินไม่สวยเนาะอ๋อเวลาเราจับเชือกมันต้องหัวต้องเชิดอะเนาะ
ใช่เดินไม่สวย ใช่ใช่
อื
แต่บางตัวก็มีอย่างหนึ่งแปลกบางตัวขับหัวทิ่ม
ม ยังไง
แต่เอาไปใส่แอกปุ๊บยก
หัวเชิดเลย
หัวเชิดเลย
เออเนาะ
มันก็เป็นบางอย่าง
เออเราก็ต้องมาลองหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ต้องมาดูหลายอย่าง
อืม อืมอืมก็คือแล้วก็คือประมาณนี้เวลาเราไปคัดเลือกวัวนะสี การเดิน
การเดิน
อ่า
การขับ
การขับ
แล้วก็ ยกการยกหัว
การยกหัวเอ้ยถ้าเราไปซื้ออย่างเงี้ยเมื่อเราไปซื้อมาอย่างเงี้ย
ครับ
ตามที่เราบอกเมื่อกี้ได้หมด แต่พอเราเอามาใส่แอกเดินแล้วมันไม่เดินไม่อะไรเอาไง
มันถ้า
เอาไงเดีย
มันก็ต้องอยู่ที่การฝึกครับ
นี่การฝึก
ดูการฝึกตอนนี้เอามาฝึกเอาเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่ใช่
อยู่ที่การฝึก
อ๋อ มีไหมที่เอามาลองแล้วมาฝึกแล้วมันไม่ได้เลยอะ
มีครับขายทิ้งไปหลายตัว
ขายทิ้งไง
มี
แล้ว อ๋ออย่างที่ว่า
ฝึกแล้วพี่เลนมั่งแล้วก็นอนในแอร์ก็มี
อืม
นอนแล้วไม่เอาเลย
ไม่เอาขายอย่างเดียว
ใช่
ขาย
รับรองไม่เอาต้องขาย
ก็คือ อย่างนี้เราใช้เวลากันเราจะดูระยะเวลาที่เราจะมาฝึกเนี่ย มันได้ไม่ได้ใช้เวลานานไหม ไม่หมายถึงว่าเอาตัวนี้ประมาณฝึกกี่ครั้งกี่รอบ
มัน สมมติเราซื้อวัวใหม่ๆมาเนี่ย
เออไม่มาเนี่ย
มันเขาก็จะมีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์สักพักหนึ่งมีฤทธิ์เดชบ้ามั่งอะไรบ้างเราก็ต้องเลี้ยงให้คุ้นก่อน
อืม อืม
เลี้ยงคือ
อืม
อาบน้ำอาบท่าให้
ให้
อืม
เขาคุ้น
คุณเรา
อื
เราก่อน
ม
แล้วก็สักประมาณสักครึ่งเดือนหรือว่าเดือนเนี่ยก็เอาลองทำท่าฝึก
อืม
แล้วถ้าวัวเขาจะมีแววอยู่แล้วสับแอกปุ๊บก็
ได้เลย
ได้
อ๋อก็โอ้มันก็อยู่ที่วัวด้วยเนาะพวกนี้เนาะ
ใช่อยู่ที่วัว
ใช่
โอ้ถ้ามันไม่ได้ด้วยก็คือไม่ได้เลยอ่ะเออเนาะอืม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 
ใช่
เรามีแม่วัวไหมที่นี่
ไม่มีที่แรกไม่มีครับไม่มีเลยเพิ่งมาทำท่าเก็บไว้นี่
ที่ไม่มีเลยใช่ไหม เฮ้ย
คือถ้าเก็บคุณค่าจะ
อืม เป็นแม่วัวที่เอามา เอาไปเป็นแม่วัวอะไรหมายถึงว่า
อันนี้เป็น
เอามาทำเป็น
มันเป็นความจริงมันเป็นสายเหล่าลานนะแต่ว่าผมเอามาจะผ่าเลือดกับไอ้ตัวนู้นที่ได้แชมป์มา
เออ เอามาผสมกันดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อาจจะพาเลือด
ครับไอ้นู้นสายโยงของยอดเขานู้น
อื ม อืม ก็คือส่วนใหญ่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยซื้อมาทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่เราซื้อทั้งหมด
โอ้ ตอนนี้มีวัวกี่รุ่นตอนนี้ เดี๋ยวมาเทียมไทยกันแล้ว
อย่างนี้เตรียมไถก็มีอยู่สองรุ่นครับที่เล่นอยู่มีจิ๋ว
มีจิ๋ว
ครับแล้วก็มีเล็กรุ่นนี้ครับ
อืม
แต่วัวใหญ่ผมไม่เคยเล่นเพราะว่า มันฝึกยาก
มันดูแลยากเนาะ
ใช่
ดูแลยากวัวใหญ่
อืม ต้องใช้ทีมงานเยอะอะวัวใหญ่โอ้โหไปเห็นในลานทีนะโอ้เป็น10 คนนะ
บางคนเนี่ย
อ่า
เออ
ถ้าเอามาฝึกกันฝึกยาก
เออ
ไม่เหมือนวัวเล็กๆไอ้คู่ไอ้โพเงินโพทองเล่นแต่น้อยๆเลย
เลอ
เล่นแต่รุ่น แบบนี้แหละ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
เล่นแต่วันนี้เลย
อ
ฝึกตั้งแต่รุ่นืนี้ง่ายกว่า
ม อืมอืมอืมแล้วเรา พอมันโตเราจะขยับขยับไปหรือว่าแล้วแต่ฝึกไปเรื่อยมันโตก็ให้เขาเทียมไถไปเรื่อย
ใช่ ใช่เตรียมไปเรื่อย
อ๋อจนแล้วแต่อายุเขาพูดง่ายแล้วแต่เราจะ
ๆใช่อายุ
เราก็ขยับตามรุ่นไปเรื่อย
เออ
จะตามรุ่นไป
อืม พูดง่ายถ้าเขายังดีอยู่แล้วก็เล่นไปเรื่อยพูดง่าย
ใช่ใช่
แต่ถ้าพอโตแล้วถ้าดูเดินแล้วก็ปล่อยไปเลยออกออกเนี่ย
วัวลานกับวัวเทียมเนี่ยคล้ายๆกัน
อ๋อ คล้ายๆกันนะ
เก่งเก่งหายาก
อืม
วัวเก่งหายากแต่วัวที่เทียมเดินปกติมันหาง่ายแต่วัวที่เทียมเก่งเนี่ยหายากแต่วัวลานเนี่ย
อืม อืม อืม
หลายเออสัก100 200ตัวก็จะมีสักตัวสองตัวเลย
นั่นที่โผล่มาเนาะ
ใช่ครับที่เดินดีๆกันเลยอ่ะ
อืม อืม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  ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คู่แล้วนะ
ตอนนี้
เทียมไถตอนนี้ทั้งหมดกี่คู่
หนึ่งสองสาม สามคู่ที่แน่ๆครับที่อยู่ในบ้านแล้วก็อยู่ของบ้านน้องอีกคู่เป็นสี่
ที่แน่สามคู่นะ สี่คู่นะ
ครับ
ที่ออกงานประจำอะเนาะที่ออกงานประจำก็ประมาณสี่คู่
ครับผมใช่ใช่
สี่คู่
อืมอืมอืม แต่เทียมเกวียนนี่มีเลยนะเทียมเกวียนเทียมเกวียนมีเทียมไถอย่างเดียว
เดี๋ยว ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เล่น
อืมอืม
เพราะวัวเรายังไม่ใหญ่
แล้ว ทั้งหมดนี่ กี่คู่ที่เคยออกงานมาเนี่ยมัน ได้รางวัลอะไรมั่ง
มันก็ติดที่หนึ่งที่สอง
ได้
ที่สามอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วแต่การเดินของวัวแล้วก็แล้วแต่กรรมการเขาจะชอบ
อืม อืม เออ ไอเรื่อง กติกาเนี่ยพอจะรู้ไหมเรื่องเทียมไถพวกเนี้ย
กติกาอะไรก็มีบ้างครับเขาก็ดูการเดินของวัวนั่นแหละว่านิ่งไหมคนจับหางยามดึงเชือก วัวเดินเนี่ยเชือกตึงไหม
อืม
เชือกเข้ากันไหม แล้วก็การวางตีนของวัวเนี่ยเข้ากันไหม
อืมต้องเดินพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ต้องเดินพร้อมกันแล้วก็ขาหลังเนี่ยเขาเรียกว่าการย่าง
อืม อืม
ย่างก็หมายถึงการซอยเท้าถี่ๆ
อ่า
ของรองเท้าเท้าหลังวัว
ครับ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 
ส่วนมากไอ้บางตัวเนี่ยถ้าเดินถ้าวัวตัวไหนหยาบเนี่ยเขาเรียกว่าหยาบเดินหยาบเนี่ย
อืม
มันก็จะวิ่งบ้างมันก็จะเดินก้าวยาวๆบ้าง ส่วนมากเขาจะหาเท้าถี่
อ๋อ อ๋อถี่ๆแล้วเขาจะได้เดินให้มันสวยอะพูดง่ายอ๋อ
ๆใช่ใช่มันสวย
ใช่ใช่
มันสวยครับ
เพราะบางตัวอาจจะเดินถี่แล้วก็เดินก้าวย่างมันไม่สวยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
บางตัวฝึกแล้วไม่สบกันก็มี
อืม เออ
ไม่สบกันหมายถึงว่าอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งไม่ไป
อ๋อไม่พร้อมกันนะ
แล้วก็ใช่แล้วก็เท้าก็ไม่พร้อมกัน
เออเนาะพวกย่างมันดอกกว่าจะเป็นเนาะ เออเออแล้วการ เรามีสนามฝึกไหม
มีอยู่หลังบ้านครับ
มีทางบ้าน
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ปักธงปักอะไรเหมือนในสนามอะไรใช่ไหม
ใช่เหมือนสนามจริงนะทำแบบสนาม
สนาม
อืม
จริง
จริง
แล้ว ซ้อมนานไหมก่อนที่จะออกงานแต่ละครั้งเนี่ย
ซ้อมวันเว้นวัน
เออ
วันเว้นวันแต่ว่าถ้าวัวหยุดนานปุ๊บเนี่ยหยุดเป็นเดือนเนี่ยจะซ้อมก่อนงานสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ อื
ซ้อมทุกวัน ก่อนงานสักอาทิตย์หนึ่ง
ม อืมอืมอืม
ถึงจะออกงานจริง
อืมออกงานได้นะ
ครับ
ใช่ใช่
อืมสามอยู่ข้างหลังเนาะ
อยู่ข้างหลังนะ
อยู่ข้างหลังอยู่หลังบ้าน
อืม งานก็จะมีวันไหนเนี่ย ที่ 11นะ
ถ้า
ที่11
11 12ครับสองงาน
12
11 12มีนาตอนนี้
สองคืน
ผมอัดวิดีโอวันที่5เนาะเอ้าวันนี้ที่6ไหมห้า วันที่6เนาะวันนี้อัดวิดีโอวันที่6ก็อีกประมาณ อีก5 วันจะถึงวันที่11ก็งานที่วัดช่อม่วงเนาะ
ใช่ชั่วโมง
ครับ
ตอนเย็นนี่ฝึกกันนะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นนี่มีฝึกไหม
ตอนเย็น มีฝึกครับเพราะว่าเป็นบางวัน
เป็นบางวัน
ครับ
จะฝึกอีกกี่ครั้งเนี่ยก่อนจะถึงงานวันที่11เนี่ย
วันไหน ก่อนจะถึงงานก็จะฝึกประมาณสัก2-3 วันเพราะว่าวัวนี่เขาเตรียมมาแล้วไง
2 วัน เขาเตรียมมาแล้วเขาคล่องแล้วว่าจะ
ได้ ก็
อืม
ถ้าเป็นวัวใหม่ก็เป็นอาทิตย์
อืมอืมอืม
แต่นี่เริ่มไอ้จะหัดใหม่ก็อีกตัวหนึ่งต้องซ้อมทุกวัน
อืมอืมเออ วัวเทียมไถเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะรู้ก็คือ ต้องมีคนนำ
ใช่ใช่
<laughs> คนนำทำไมต้องมีคนนำเออคนนำที่นำเกวียนไอ้ไถเนี่ย
ทำไมต้องมีคนนำ เพื่ อที่ให้วัวเนี่ยตามคนนำ ตามลู่ตามรอย
แต่ถ้าไม่มีคนเนี่ย
ถ้าไม่มีคนอยู่ที่การฝึก อย่างลุงผู้ใหญ่เชียร์หรือว่าลุงเชียร์ที่อยู่ของตลอดเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเขามีวัวคู่เฟดอยู่คู่หนึ่ง
ครับครับ ครับ
คู่นั้นดังมากเขาชื่อไอ้ขุมทรัพย์ไอ้ขุมทอง
ครับครับ อืม
คู่นั้นน่ะไม่ต้องมีคนนำหน้าก็ได้
เขาเดินเขาเองเลย
เดินเขาเองเพราะว่าเขาใช้ไถนา
อ๋อเขาอืม
ตอนนี้บางเจ้าก็น่าจะมีอยู่นะไอ้ที่ว่าไม่ต้องเดินนำหน้าแล้วก็วัวไปเอง
อืม
ถ้าบางคนที่เขาฝึกหนักๆเนี่ยอย่างเช่นเขาเอาไถนาแบบคล้ายๆ เหมือนซ้อมอะแต่ว่าไถนาจริงอะไรเงี้ยเขาก็มีน่าจะมีอยู่บ้างสมัยนี้ครับ
อืมอืม อืมแต่ตามสนามแข่งขันเรามันต้องมีคนนำเนาะตามกติกาเป็นกติกาของเขาเลย
ใช่ครับ
ใช่กลาง
เนาะ แล้วคนนำนี่ มีหน้าที่หนึ่งนำวัวละ
ใช่จับวัวแหละอีกอย่างหนึ่ง
แล้วมีหน้าที่อื่นไหม
ก็มีหน้าที่จับวัวนั่นนะครับ
เหรอ
ครับ
เชือกต้องดึงเชือกด้วยไหม
ไม่
คนนำไม่จำเป็นใช่ไหม
ถ้าฝึกใหม่
ไม่ต้อง
ก็เดิน
ถ้าฝึกใหม่
ถ้าฝึกใหม่ต้องครับ
เพราะว่าเห็นบางคู่มันมีเชือกดึงตาม
ใช่
ใช่เป็นวัวฝึกใหม่เขาจะดึงให้ตามคนนำหน้า
ฝึกใหม่ ไอ้ แล้วอย่างเงี้ยไอ้ฝึกใหม่พวกเนี้ย แล้ว การตัดสินของคณะกรรมการเขาตัดตรงนี้ออกไหม
เขาตัดออกครับตัดคะแนน
ตัดคะแนนออกใช่ไหม
เขาตัดคะแนนออก
ออก
แล้วก็ถือว่าลดโดนตัดไป1 คะแนน2 คะแนนก็ว่าไป
ใช่
เขาบางทีบางเจ้าเขาไม่ตัด1
ใช่
คะแนนนะเขาตัดไปเลยว่าวัวคนนี้เพิ่งฝึกใหม่
ฝึกใหม่ก็คือตัดก็คือไม่ได้รางวัลอ่ะ
ไม่ได้รางวัล
ใช่
เหมือน
เลย
ได้รางวัล
กับว่ามาเดินฝึกเฉยๆอ่ะ
ใช่
ใช่ไม่ได้
อ๋อมาดึก
แต่เจ้าของเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาคิดว่าฝึกวัวของเขา
อืม ฝึกวัวในงานนะพูดง่าย
ใช่ใช่
อืมอืมอืม แล้วคนที่เดินนำหน้าเนี่ย ต้องมีลักษณะหมายถึงว่าต้องมีการ ลำการอะไรนำหน้าไหมที่เห็นเพราะว่าตามที่ผมเห็นในบางคนก็จะเดินเฉยๆบางคนก็จะมีลำมีอะไรพวกเนี้ย
ส่วนมากเป็นบางคนครับขายเขาถ้าเขานุกคึ้มวัวเขาเดินดีอะไรเงี้ยเขาก็จะลำ
ฟ้อนลำตามอะไร อืม แล้วเราดูเนี่ยเขาให้ถือว่าไม่ให้คะแนนไว้อย่างเงี้ย
ใช่ ก็ให้นะบางทีก็ได้รางวัลเลยคนนำหน้า
คนนำหน้าอ๋อ
คนไหนลำสวยอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็จะมีรางวัลคนนำคนลำนำหน้าวัว
ครับ
เป็นบางสนามครับถ้าเจ้าภาพบอกว่าวันนี้ขอคนนำหน้าใครลำสวยๆมีรางวัลให้แจกรางวัล
อ๋อ อื
คนนั้นก็ได้ไปบางคนมีรางวัลจับหางยามดี
มอืม อืม
ดีเด่นอะไรเงี้ยจับหางยามเชือกตึงแข็ง
อืม
เดินสวยอะไรเงี้ยมีหมด
อืมแล้วแต่สนาม
ใช่
ในสนาม
ที่เขาตั้งกติกาขึ้นมา
แล้วแต่นาย ใช่
ใช่ครับ
อ๋อผมคิดว่าเป็นมาตรฐานว่า
แล้วแต่นายสนาม
ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่แล้วแต่สนามอืมอืมอืม
แต่สนาม
อืมอืม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มี ตอนนี้ก็มีวัว ไซส์เล็ก ที่อยู่ตัวนี้ประมาณกี่ตัวตัวนี้
ไซส์เล็กนี่ประมาณเกือบ10ตัวได้ครับ
เกือบ 10ตัว
หรือ10 ตัว
ที่ใช้งานได้จริงๆไซส์เล็กกี่ตัวตัวนี้
ที่ใช้งานได้จริงๆก็ประมาณ
ที่บอกเมื่อกี้ใช้กี่ตัว
8ตัว
8ตัวก็คือสี่คู่เนาะ
ใช่ครับ
สี่คู่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จริงๆอยากจะเห็นการฝึกตอนเย็นด้วย ยังไงดีอะจะฝึกตอนไหนเนี่ย ที่ฝึก
พรุ่งนี้ก็ได้
เราจะมาถ่ายตอนอยากให้ผู้ชมเห็นตอนที่เราฝึกก็เป็นยังไง
หรือว่าเย็น อ๋อ เย็นนี้ไหมล่ะ เย็นนี้ก็ได้ครับถ้าเย็นนี้
เออเนาะเย็นนี้เนาะเออ
เย็นนี้ก็ได้เย็นนี้
เย็นนี้ก็สักกี่โมงดี
ประมาณสัก 4-5 โมง
ให้แดดร่มเนาะ
ให้
ร่มๆหน่อย
จะได้ไม่ร้อน
แดด
นั้นมันจะร้อน
ประมาณสัก5:30เนาะเดี๋ยวผมมาที่เดี๋ยวจะมาถ่ายรอบหนึ่งตอนที่ฝึกในสนามเนาะว่าเป็นฝึกยังไงเดินยังไงจะได้ให้ท่านผู้ชมจะได้เห็นการฝึกตรงนี้ด้วยนะครับครับตรงนี้เดี๋ยวจะให้ ทางใหญ่แล้วก็ทางน้องนะครับเดี๋ยวพาไปชมไอ้ตรงนี้นี่แฟนของเพิ่งเริ่มพูดไปนิดนึงเพิ่งเริ่มเนาะเพิ่งเริ่มเป็นยังไงเล่าให้ฟังได้ เห็นบอกว่าเพิ่งเริ่มเป็นมือใหม่เล่าให้ฟังเป็นไง
เริ่ม เข้ามาหัด
หัดเมื่อเริ่มเมื่อก่อนไม่ได้มา
เริ่ม
ไม่ค่ะไม่ได้ไม่เคยเลยแต่ว่าชอบไป
ชอบไปแต่ไม่เคยมาจับวัวจับอะไร
ชอบไปดู
ใช่ครับไม่
เลย
ใช่ค่ะ
เคย
เลย
ส่วนมากจะไปเที่ยวลานไปดูอะไรไปแล้วก็ไปดู
อื ม อืมอืม
ไปแต่ว่าลำไม่ลำเป็นแต่ว่าเดินไม่เป็น
อืม เลย
<laughs> ถึงหัดอะค่ะ
เริ่มท่าเริ่มมาหัด
อืม อืมก็ งานสองงานเลยนะที่เห็นนะงานสองงาน
ครับครับครับผมครับผม
อืมแล้วเราเป็นไงชอบไหม
ถามว่าชอบไหมชอบลูกสาวยังชอบเลยใช่ค่ะตอนนี้ก็จะเอาลูกสาวมาหัดด้วย
<laughs> ชอบใช่ไหม เลย เออ เออผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะว่าก็ดีอะว่า ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ ทางใหญ่แล้วก็ทางน้องชายพาไปดูว่าตรงเนี้ยแต่ว่าจะตรงคู่ไหนที่ใช้งานได้ใช้งานไม่ได้นะ